สวัสดีครับ ถ้าเราอยากทำ Google Form นะครับ หรือว่าทำเว็บแอปขึ้นมา แล้วก็กรอกข้อมูลลงไป จากนั้นนะครับให้ข้อมูลที่กรอกลงไปนั้นไปสร้างกิจกรรมลงไปใน Calendar หรือลงไปในปฏิทินนะครับ มีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันในคลิปนี้นะครับ อันดับแรกทำความเข้าใจกับเรื่องของ Calendar ก่อนนะครับ เวลาที่เราจะเขียนคำสั่ง Apps Script กับ Calendar เนี่ยเราสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ Google Workspace นะครับ แล้วก็จะมี Document อธิบายนะครับ ถ้าเราอยากสร้างกิจกรรมใหม่อย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะบอกว่าคุณจะต้องใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ create event แล้วก็จะมี title start time end time นะครับชื่อกิจกรรมอะไรนะครับ แล้วก็เริ่มกิจกรรมเมื่อไหร่นะครับ สิ้นสุดเมื่อไหร่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือจะประเภทมีรายละเอียด เช่นมี description มีคำอธิบายเพิ่มอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเริ่มต้นนะครับจากศูนย์ไปจนจบเลยนะครับ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรนะครับ ผมจะเริ่มจากสร้าง Google Form นะครับ ก็เปิดไดรฟ์เข้ามานะครับ แล้วก็สร้าง Google Form ขึ้นมานะครับ ไปที่ใหม่ Google Form นะครับ จากนั้นนะครับผมจะตั้งชื่อฟอร์มขึ้นมานะครับ ว่าเป็นฟอร์มบันทึกข้อมูลนะครับ ลงปฏิทิน ปฏิทิน โอเคนะครับ ฟอร์มบันทึกข้อมูลลงปฏิทินนะครับ ทีนี้ตัวอย่างที่ผมจะสาธิตนี้นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกคำถามอันแรกเนี่ยนะครับ จะเป็นการกำหนดกิจกรรมนะครับ ที่เราจะกำหนดลงปฏิทินนะครับ เปลี่ยนหลายตัวเลือกเป็นคำตอบสั้นนะครับ แล้วก็จำเป็น จากนั้นทำการทำสำเนานะครับ ชื่อขึ้นมาอีกนะครับ อันที่สองเนี่ยผมจะให้เป็นกำหนดรายละเอียดนะครับ ว่ากิจกรรมนั้นเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรยังไงนะครับ ก็เป็นคำตอบสั้นเหมือนกันคำถามที่สามนะครับ ผมจะทำสำเนาลงมาอีกนะครับ ตรงนี้จะให้ระบุผู้รับผิดชอบกิจกรรมนี้คือใครนะครับ ผู้รับผิดชอบนะครับ ก็จำเป็นเหมือนกัน เสร็จแล้วทำสำเนามาอีกครับนี่นะครับ ก็วันที่เริ่มนะครับ กิจกรรมนี้จะเริ่มต้นเมื่อไหร่ วันที่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นวันที่ครับ นี่เลือกเป็นวันที่ไปเลย จากนั้นนะครับทำสำเนามาอีกครับ เวลานะครับ เวลาที่จะเริ่มกิจกรรมนี้นะครับ เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วก็เปลี่ยนเป็นเวลาตรงนี้นะครับ นี่เปลี่ยนคำถามเป็นเวลา จากนั้นสำเนามาอีกครับ วันที่นะครับ ตรงนี้ทำเป็นวันที่ สิ้นสุดนะครับในการทำกิจกรรมนะครับ คือวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นวันที่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็นเวลานะครับจบกิจกรรมเวลาเท่าไหร่ เวลาที่สิ้นสุดนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นเวลาโอเคนะครับ จบละครบละนะครับ ทีนี้เราลองกดปุ่มดูตัวอย่างดูก็ได้นะครับ สิ่งที่จะต้องกรอกนะครับ กิจกรรมอะไรรายละเอียดว่ายังไง ผู้รับผิดชอบเป็นใครนะครับ วันที่เริ่มเวลาที่เริ่มวันสิ้นสุด เวลาที่สิ้นสุดโอเคนะครับ เมื่อเรากำหนดแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ให้ไปที่การตอบกลับครับ แล้วก็ไปสร้างชีตขึ้นมานะครับ คลิกลิงก์ไปที่ชีตครับ จากนั้นกดปุ่มสร้างสเปรดชีตใหม่ขึ้นมาครับ เป็นชีตที่รับคำตอบนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมีข้อมูลเวลากรอกลงมันก็จะลงมาที่ชีตนี้นะครับ ทีนี้มันจะไปที่ปฏิทินได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำสคริปต์กันนะครับ ไปที่เมนูส่วนขยายครับ ไปที่แอปสคริปต์ครับ แล้วก็คลิกแอปสคริปต์ขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นโครงการไม่มีชื่อนะครับ ให้เราคลิกโครงการไม่มีชื่อนะครับ แล้วก็นะครับอาจจะตั้งชื่อโครงการอะไรก็ได้นะครับอ่าสมมติว่าผมจะตั้งชื่อว่า form นะครับ to Calendar นะครับอ่ะตั้งชื่อโครงการขึ้นมา จากนั้นกดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับ แล้วก็ฟังก์ชันนี้ก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์สคริปต์นะครับ ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ ให้ท่านสามารถ Copy วางได้เลยนะครับ เพราะว่าผมได้เขียนโค้ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็แค่ไป Copy มา Ctrl C มานะครับ แล้วก็ Ctrl V วางลงไปแค่นี้เองนะครับ ในโค้ดนะครับก็มีคำอธิบายนะครับ แต่ละบรรทัดให้อีกด้วยนะครับ ตอนแรกนี่นะครับก็กำหนดตัวแปร data นะครับ ไป get data range ก็คือไป get ข้อมูลอยู่ในชีตขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ event นะครับ มีค่าเท่ากับ data data length ลบหนึ่งนะครับ ก็คือไปเอาข้อมูลแถวสุดท้ายมานะครับ มันก็จะได้มาเป็น array นะครับ จากนั้นก็กำหนดตัวแปร event name นะครับ ให้ไปเอามาจากคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ ทีนี้การนับคอลัมน์เนื่องจากตัวนี้นะครับ เวลาเรา get data มาแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น array วิธีการนับเนี่ยคอลัมน์ A เนี่ยก็คือคอลัมน์ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี่ก็คือคอลัมน์หนึ่งนะครับ เลขหนึ่งจะเริ่มจากคอลัมน์นี้นะครับ สอง สาม ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น event name ก็คือชื่อกิจกรรมนะครับ ก็เอามาจากคอลัมน์หนึ่งนั่นเองนะครับ detail นะครับก็คือคอลัมน์สอง username ก็คือผู้รับผิดชอบโครงการนะครับ ก็คอลัมน์ที่สามก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็มากำหนดวันที่เริ่มต้นนะครับ ก็เอามาจากคอลัมน์ที่สี่นะครับ วันที่เริ่มต้นวันที่เท่าไหร่ นะครับ ในการทำกิจกรรมนี้นะครับ เดือนอะไรปีอะไรนะครับ ก็จะต้องนะครับ ใช้คำสั่งนะครับ แปลงให้มาเป็นในตัวแปรให้ได้นะครับ วันที่เริ่มต้น เวลาที่เริ่มต้นก็เหมือนกันครับ ก็ใช้ utility format นะครับ ไป ดึงค่าจากคอลัมน์นั้นมานะครับ แล้วก็เอาเฉพาะนาที ชั่วโมงกับนาทีนะครับ H ก็คือชั่วโมง M คือนาที แล้วก็แยกนะครับว่าเวลาชั่วโมงเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ชั่วโมงที่เท่าไหร่นะครับ นาทีเริ่มต้นนาทีที่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ วันสิ้นสุดเวลาสิ้นสุดนะก็รูปแบบเดียวกันนะครับ ไปดึงมาจากชีต จากนั้นเราก็มา ปรับรูปแบบก่อนนะครับ ก่อนที่จะบันทึกลงปฏิทินนะครับ ก็คือให้มันเป็นไปตามรูปแบบนะครับของปฏิทินตัวนี้นะครับ ก็คือ การสร้างกิจกรรมใหม่นะครับ title start time end time เนี่ยนะครับ เราก็ต้องทำในรูปแบบนะครับที่เขากำหนดนะครับ ก็ ใช้ new date นะครับ แล้วก็เอาตัวแปรที่เรากำหนดมานั่นแหละนะครับ เอามาเรียงต่อกันนะครับ ให้มันเป็น format เสร็จแล้วเมื่อได้วันเริ่มต้นและวันสิ้นสุดกิจกรรมนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นการบันทึกค่าลงกิจกรรม ทีนี้การจะบันทึกลงปฏิทินนะครับ เราก็จะต้องไปสร้างปฏิทิน แล้วก็เอานะครับ ไอ ดี ของปฏิทินมาใส่นะครับ ในบรรทัดที่ สามสิบสี่ นี้นะครับ วิธีการทำยังไง อ่ะ เดี๋ยวเราไปนะครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ ผมจะไปที่แอปพลิเคชัน เก้า จุดนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงปฏิทินนะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้เลยง่ายดี นะครับ นี่มาตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะมีนะครับการตั้งค่านะครับซ้ายมือมันก็จะมีปฏิทินของฉันปฏิทินอื่นๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องหมายบวกเห็นไหมครับ ถ้าเราคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการสร้างปฏิทินขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็กดปุ่มสร้างปฏิทินขึ้นมาใหม่ได้เลยครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อนะครับ ปฏิทินนี้ชื่อปฏิทินว่าอะไรก็คือ แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับสมมติว่าผมจะตั้งชื่อปฏิทิน ว่า ครูอภิวัฒน์ก็แล้วกันนะครับ ครูอภิวัฒน์ เป็นปฏิทิน กิจกรรม ของครูอภิวัฒน์โอเคนะครับ คำอธิบายจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับโซนเวลาก็ดูดีๆนะครับให้เป็น โซนของไทยเรานะครับ จี เอ็ม ที บวกเจ็ดอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็กดปุ่มสร้างปฏิทินได้เลยนะครับ พอกดปุ่มสร้างปฏิทินเสร็จนะครับกำลังดำเนินการสร้างปฏิทินอยู่นะครับอ่าเรียบร้อยครับสร้างกิจกรรมของครูอภิวัฒน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะมาปรากฏอยู่ซ้ายมือตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ จากนั้นให้เราคลิกลงไปเลยนะครับที่ชื่อนี้นะครับคลิกมาที่ชื่อนี้ เสร็จแล้วมันก็จะมีรายละเอียดทีนี้นะครับจะมีรายละเอียดว่าชื่อกิจกรรมปฏิทินคือชื่อนี้คำอธิบายส่งออกอะไรเงี้ยนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาเลยนะครับ ข้างล่างนะครับเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะไปเอา ไอ ดี นี่นะครับเขาเรียกว่ารหัสปฏิทินนะครับ แล้วก็ทำการ Copy เลยนะครับว่าเราจะ ใช้รหัสนี้นะครับก็คลิกขวาคัดลอกครับ พอคัดลอกเสร็จนะครับได้รหัสปฏิทินมาแล้วนะครับเราก็มาที่สคริปต์นะครับ แล้วก็ทำการลบนะครับตัว x ทั้งหมดให้เหลือแค่ single quote แบบนี้ครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ วางรหัสปฏิทินของเราลงไปนะครับ จากนั้นค่อยมากดปุ่มบันทึกสคริปต์ไว้นะครับ ทีนี้นะครับมันจะทำงานได้อย่างไรนะครับ เราจะต้องมีการสร้าง trigger นะครับก็คือให้มันมาเรียกฟังก์ชันนี้อัตโนมัตินะครับเวลาที่มีการกรอกข้อมูลจากฟอร์มนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการทำ trigger มาที่รูป trigger นาฬิกาตรงนี้นะครับคลิกลงไป เสร็จแล้วมาข้างล่างขวามือครับเพิ่ม trigger นะครับ จากนั้นนะครับมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับเลือกประเภทเหตุการณ์คลิกเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเมื่อส่งฟอร์มนะครับ อ่าเปลี่ยนเป็นเมื่อส่งฟอร์ม หมายความว่ามันมีการกดฟอร์มส่งปังนะครับ ฟังก์ชันก็จะทำงานทันทีอย่างนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกได้เลยครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีการตรวจสอบสิทธิ์นะครับในครั้งแรกนะครับ เพื่อยืนยันนะครับการอนุญาต ในการเข้าใช้งานนะครับเราก็เลือกอีเมลของเราครับ จากนั้นไปที่ Advanced หรือขั้นสูงนะครับ ไปที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ Form to Calendar แล้วก็ไปที่ Allow นะครับอนุญาตนะครับ พออนุญาตเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวหน้าต่างนี้มันจะปิดลงไปอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี แถบแถวขึ้นมาตรงนี้แปลว่าเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราอยากลบ เราก็มาตรงนี้นะครับแล้วก็ลบ trigger แล้วก็ทำใหม่ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราทำเสร็จแปลว่าตอนนี้โค้ดของเราพร้อมที่จะทำงานนะครับเราไม่ได้ยุ่งอะไรกับโค้ดอีกต่อไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปทดสอบระบบของเราเลยนะครับว่ามันจะสามารถสร้างปฏิทินนะครับได้หรือไม่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าการตั้งค่านะครับเราได้เราได้ตัวนี้แล้วแล้วก็กด back ได้เลยนะครับนี่เราจะมารออยู่หน้านี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมานะครับทดสอบฟอร์มนะครับเดี๋ยวผมจะไปที่ดูตัวอย่าง กิจกรรมนะครับสมมติว่าผมมีกิจกรรมที่จะซูมนะครับ ซูมสอน ออนไลน์นะครับ ผมมีกิจกรรมที่ซูมสอนออนไลน์ ซูมสอนออนไลน์ ในเรื่อง การทำเว็บแอปก็แล้วกันนะครับ รายละเอียดนะครับ ผมจะสอนการทำเว็บแอปนะครับ ระบบ Data Table อ่ะอันนี้ก็หรือจะใส่รายละเอียดอะไรอื่นๆแล้วก็ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของรายละเอียด จากนั้นนะครับผู้รับผิดชอบนะครับเป็นใครนะครับ ผมบอกว่าเป็นครูอภิวัฒน์นี่แหละ ครับเป็นผู้รับผิดชอบกิจกรรมนี้นะครับ วันที่เริ่มต้นอ่าสมมุตินะครับ เป็นวันนี้ก็แล้วกันนะครับ เวลาที่เริ่มต้นนะครับ ผมจะเริ่มสอนเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ สิบเก้าศูนย์ศูนย์ นาฬิกาก็คือหนึ่งทุ่ม ไปจนถึงวันนี้นะครับใช้เวลาวันเดียว เวลาที่สิ้นสุดนะครับ ผมสอนไปจนถึง เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา โอเคนะครับ เมื่อกำหนดนะครับข้อมูลที่ต้องการกรอกครบแล้วนะครับ เราก็กดส่งได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ พอเรากดส่งคำตอบไปแล้วทีนี้เราจะไปดูผลลัพธ์ที่ปฏิทินนะครับ ว่ามันไปสร้างกิจกรรมหรือว่าไปสร้างปฏิทินให้เราอัตโนมัติจริงหรือไม่นะครับ ผมจะคลิกตรงนี้ขึ้นมานี่นะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกดูรายละเอียดขึ้นมานะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ซูมสอนออนไลน์เรื่องการทำเว็บแอปวันพฤหัสยี่สิบห้ามกรานะครับทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มรายละเอียดนะครับเป็นการทำเว็บระบบ Data Table ผู้รับผิดชอบครูอภิวัฒน์เริ่มเวลา สิบเก้า สิ้นสุด ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นปฏิทินกิจกรรมของครูอภิวัฒน์นั่นเองนะครับ Success ครับสำเร็จนะครับสำหรับการกรอก Google Form นะครับแล้วก็ให้มาสร้างกิจกรรมใน Calendar อัตโนมัตินะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีการนะครับ ก็มาลองทำตามคลิปนี้นะครับ แล้วก็ แชร์คนที่ให้อยากเอาไปปรับเพิ่มเติมอะไรก็ได้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ